สุขสำบายดีสำบายดี FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องป้าเม้าสำบายดีเด้อ สบายดีพี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาเองหรือว่าอยู่ประเทศไทยก็ดีเด้อ พี่น้องชาวลาวเฮาที่ไปอาศัยอยู่ ต่างประเทศทำการทำงานเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความโชคดี เพราะว่างานนี้ก็เป็นงานมงคลเนาะมงคลอีกแล้วผูกแขนแม่ตู้หลิงๆอยู่บ้านนาหอยปังเมืองสองคอนเนาะแขวงสะหวันนะเขตนั่นเอง มายามเช้าๆ เพิ่นกำลังจัดผักใส่ถุงเนาะ หลังจากเสร็จ พิธีผูกแขนแล้วแล้วก็สิเสิร์ฟอาหาร มีหยังแน่เนาะอาหารมื้อนี้ มีต้มปลานิล แต่ก็มีหยังแหน่อันน่ะสาว มีลาบปลาบ่
มีน้ำหวาน
โอ้ใช้จักอย่างจักอย่าง <laughs> ไป มีจักอย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งดีกว่า
ลาบปลาก้อยปลา
ไปเบิ่งดีกว่าไม่คั่วงงสงสัยหลายอย่างอยู่ มีต้มปลานิล
มีลาบปลาพี่
ลาบ ลาบปลานิล ลาบปลาเพียบ่
เจ้า
โอ้ลาบปลาเพีย
ปลานิ่นนี่ละซอย
โดยแล้วก็มีของหวานบ่
เออมีของหวาน
เบิ่งของ
พี่น้อง
โดยสบายดีอันชี้ตักตักเบิ่งดูหะคือคักแท้คือขุนได้รวยคักแท้ หวานหยัง
โอ้ยขาวสักครู่แน่ขาวรสซองแน่
โอ้สาคูปนหลอดช่อง แล้วก็ปนวุ้นแหน่เนาะหวานรวมมิตรเนาะ เป็นตาอยู่ตากินอีหลี แล้วก็มีละปลาเพียปลาเพียกับปลาของอะไรเนาะตัวได้ละปลาเพีย
แม่ตัวนี้
อ๋อ
ขัวพร้อมซุปแน่ดิบแน่
นี
ตัวนี้ปลากระซังตัวนี้
่ อันนี้ลาบปลาเพียคือเป็นตาแสบแท้อุ้มทุ่มอยู่
แซ่บ
คัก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  อันนั้นน่าจะเป็นปลากระซังเนาะหรือว่าปลานิลนั่นเอง แม่ครัวเพิ่นกำลังจัดเตรียมเนาะ กะแบบบ้านๆเฮาพี่น้องบ้านนอกคอกนาเนาะเฮ็ดกินแบบง่ายๆสำบายสำบาย
เออใช้เพนเนี่ยจะ
<coughs> เพิ่นก็สิแบ่งเวียกกันเนาะเป็นจุเป็นจุ ผู้จัดผักแน่ ผู้กะเกียมตักอาหารแน่ แล้วก็สิพาพี่น้องชมบรรยากาศรอบๆแน่เนาะทางป้าเม้าเองกะ พี่น้องส่วนหลายก็สิมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้าน เพิ่นเองเนาะบ้านนาหอยปัง ไปป้าเม้าจะมัวแต่เว้ากับผ้าเบิ่งแน่มีหน่อยมีหลายปานใด หลายเนาะ หลายเติบ ลิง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 อยู่บันไดพุ่นนะ น้ำดื่ม ก็สิเอานอนน้ำแข็งไว้ให้มันเย็นเย็น
สวัสดีพี่น้อง
คือหนาใหญ่แท้
ใหญ่เหรอ
<laughs> อ้าวซุกเงินซ่อนเงิน งานนี้มีซ่อนเงินอีกได้พี่น้อง <laughs> ได้เงินหลายซ่อนเงินอีก เสื่องเงินอีกได้เมตู้ลิงลิงค่ะ เฮ็ดไปแล้ว
ใส่ทุกอย่างนะเงิน
บ่แพงคือไปยืนแอบอยู่ในเสาเนาะ
เป็นกับแก่ว่า
กันสิลี่กับบ่วิดดอกโตบักใหญ่นึง ยังโอ้มาแล้วบ่แพ้เอาธงมาให้
พี่น้องได้เงินใส่ถุงได้ทงใส่เงินแล้วบ่บิด
ผูกซะแพง ประดำผูก ป้าดำกับสาวแพงเนาะ ซอยคำซอยคูณ100 บาทเนาะให้อยู่ดีมีแห้ง ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เป็นหุ่มโพมใส่ให้ลูกให้เต้าอ่ะ ป้าดำผูกให้ค่อยแน่ ให้ป้าดำผูกให้ป้าเม้าเนาะป้าเม้าสิเป็นตากล้องเอง อ่ะเบากับตันกับเขาผูกแล้ว
แม่ ผูกให้ป้าเม้าป้าเม้าเป็นถ่ายคลิป
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อ ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ขอให้เป็นห่มไส้ให้ลูกให้หลาน ให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เต่ากับตันปลูกให้พอ แดดเนาะแดดเนาะ เรากับตันกับปลูกให้พ่อกับแม่ทั้งสอง เอาผ้าไปขังแดดแห้งเอาผ้าไปขัง แพงผูกแล้วเอาผ้าไปขังแพง แดดแห้งอีหลีนี่แหม แมน เอาขางเบื้องนี่ไปอยู่พุ่น
เอาตัวนี้ไป
ได้เอาไม่แสไปโลด มันแดดแห้งเนาะเฮือน
มัดใส่ไม้แล้วไปซบใส่หูเสานั่น
แมน โอ้กินงานนี่กินข้าวตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ เหือแตกเหือแตน
เอาเด้อฮ้อนก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวให้เขาขังเนาะ เอา
มัด
ยับเข่าเฮ้ยยับเข่า
แกมือเอาน้ำโชคเด้อ
ฮะ แบมือเอาโซก แบมือเอาโซกเด้อเพิ่นว่า
ขอให้พวกเจ้าขึ้นเหนือดังฟ้าเจ้าขอให้พวกเจ้าขึ้นเหนือดังฟ้าเจ้าดิน ตาเด้อคอยสิคิด ที่น้ำกินแล้วก็ให้น้ำช่วยสวงสวงกินแล้วให้สวงช่วยกลุ่มให้เจ้ามาช่วยกลุ่มพ่อแม่และบิดา ให้เจ้ามาช่วยกลุ่มทั้งทาสีทาสาคอยผ่าตา ไว้
เฮ้อขอนำโชคขอไกลๆแนวซะ <laughs>
ไปกันด้านงานแล้วเราจะไก่
คนมาซอยเวียกซอยงานก็หลายเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นเองป้าเมาก็ขอขอบขอบใจขอขอบคุณเด้อ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม หรือว่าท่านผู้ใหญ่เนาะที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูและช่วยเหลือตลอดมา เพื่อสุขุสุขคนเนาะที่ว่าเบิ่งแยงตลอดมาเนาะทั้งผู้ขาดผู้แค้นทั้ง ผู้เจ็บผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่เพิ่นซอยเหลือมาเนี่ยหลายอันหลายแนวเนาะก็ เหลือที่สิบรรยายมันหลายอย่างโพดเนาะ บรรยายจนบ่เบิดป้าเมาก็ได้เนาะต้องเบิ่งตามคลิป เวลาไปทำคลิปเคส พัฒนาก็มีเนาะพัฒนาก็คือสร้าง เฮือนซานบ้านช่องให้หมองอยู่อาศัยเนาะแล้วก็ให้ข้าวน้ำความกิน แล้วก็ซอยเรือบ่อยู่ดีมีแห้งเนาะแล้วก็ซอยเรือทั้ง เจ็บเป็นเอ็นอุ่น หรือว่างานศพทุกอย่างเลยเนาะ พัฒนาทั้งวัดวาอาราม ทั้งโฮงเฮียน โอ้ย หลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ย เล่ามาเท่าใดปะแห่งหลาย ผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งทั่วถึงเนาะ ซ่อยเหลือทุกๆด้าน ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ และก็สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ ให้เจริญมั่นคงถาวรเนาะ อาชีพการงาน สาธุ หลังจากที่เสร็จสิ้นผูกแขนแล้ว เฮาก็มากินข้าวสามัคคีกันเนาะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องป้าเม้า กินข้าวแซ่บๆนำพี่น้องชาวบ้านนาหอยปังเฮาเด้อ
ไปเมาหวานนี่เนาะ ติดลงเทิงเลย
อาหารก็สิมีต้มปลา แล้วก็ลาบปลาเนาะ แล้วก็ลาบสดพี่น้อง ลาบสด
เด้อเอ้ย ข้าวผ้าเฮาในเฮือน
แล้วก็มีของหวานเนาะ
ผ้าขาวเฮานำมากั้งอีก
มา
ย่างเขาเอา
กับผู้สาว
เอาผูกแขนให้เสี่ยวเลย
ให้เสี่ยวผูกกันแล้ว
อยู่บ้านนาโมงเฮาผัดผู้หญิงหลายเนาะ มาบ้านนี่ผู้ชายหลายพี่น้อง ตามสังเกต ผู้ชายหลายเด้อพี่น้องชาวบ้านนาหอยปัง โดย หลาย ผู้ใหญ่หลาย
ย้อนผู้ชายหลายในบ้านหายาก บ้านอื่นบ่ยากผู้ชาย บ้านข่อยยากผู้หญิง
ผู้หญิงอึดบ่ ไปญาติบ้านอื่นแหน่เด้อพ่อเอ้ย บ้านอื่นผู้หญิงแตกเผาเผา
ญาติเอาผู้ชาย
คลิปนี้ก็ให้เบิ่งยาวสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องป้าเม้าแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะ ขออวยชัยให้พรทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องป้าเม้า จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำบายดี สำบายดี